สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเล่นเกม ark ให้ดูนะคะเอ่อวันนี้เราจะมาแนะนำวิธีแนวทางในการ ในการ mating นกปากยาวนะคะ โอเค นกปากยาวก็คือ Pteranodon นั่นเองนะคะ ก็อันดับแรกนะคะ ให้เราจับ นกปากยาวมาสองตัวนะคะ เป็นตัวผู้ชายแล้วก็ตัวผู้หญิงค่ะ ทีนี้นะคะเราก็กดตัว E ค้างไว้นะคะ แล้วก็ไปที่ ไปตรงนี้ค่ะ กดเข้าไปนะคะ แล้วจะเจอคำว่า enable mating ใช่ไหมคะ กด enable mating ไปค่ะ นี่สำหรับตัวผู้หญิงนะคะ ก็ไปที่เหมือนเดิมค่ะ ไปตรงนี้นะคะ แล้วก็ไปที่ enable mating ค่ะ ทีนี้มันจะขึ้นหัวใจเป็นหัวใจหลาย ๆ ดวงนะคะ สีแดง ซึ่งเขากำลัง mating กันอยู่ค่ะ แล้วก็สามารถดูตรงนี้ได้ค่ะ นี่ค่ะ ดูเปอร์เซ็นต์การ mating นะคะ ถ้าเปอร์เซ็นต์ mating เต็มเนี่ยน้องนกปากยาวก็จะออกไข่นะคะ แต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะว่าจะออกไข่จริงหรือเปล่านะคะ เพราะว่าบางทีสัตว์บางประเภทอะค่ะ เขาก็จะออกมาเป็นตัวเลยอะไรแบบนี้เอาละค่ะทีนี้นะคะเราก็ตัดภาพมาอยู่กันที่นกปากยาวอีกเหมือนเคยนะคะ ตอนนี้เปอร์เซ็นต์การ mating อยู่ที่ เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ด แล้วค่ะ โอเคเราจะมาลุ้นกันว่าเขาจะออกมาเป็นไข่ เขาออกมาเป็นไข่นะคะ ทุกคน โอ้ยโทษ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 เขาออกมาเป็นไข่ค่ะทุกคน โอเค เราจะทีนี้เราจะทำการ hatching ไข่กันนะคะ ก็อันดับแรกเก็บไข่ไว้ในตัวก่อนค่ะ เราจะต้องปล่อยไข่ออกมานะคะ นี่เลยกด drop โอเค ตอนนี้ไข่ ไข่จะบอกความรู้สึกของตัวเองค่ะ อย่างเช่น ถ้าเขาร้อนไปเขาก็จะบอกว่าเขาร้อนไปใช่ไหมคะ ถ้าเขาหนาวไปเขาก็จะบอกว่าหนาวไปค่ะ ดูตรงคำว่า too cool ค่ะ เขาบอกว่าเขาหนาวไปนะคะ แสดงว่าเขาต้องการไฟเพิ่มค่ะ งั้นเราต้องไป ก่อกองไฟให้เขาค่ะ สำหรับคนสำหรับคนที่แบบว่าเล่นไปจนแบบว่าสามารถสร้างแอร์ได้แล้วนะคะ ก็สร้างแอร์ดีกว่าค่ะ ถ้าจะใช้แอร์ก็คือใช้แอร์หลายตัวเนาะ โอเค ทีนี้เราก็เอาไม้ใส่ หนาวไปไหม อ่า เทมได้แล้ว ใช้ไฟแค่ สามนะคะ สาม สามต้นนะ สามเสา ใช้ไฟสามเสา โอเค เห็นไหมคะ ตรงเนี่ยค่ะ ตรงสีฟ้าค่ะ เขาจะลดลงแสดงว่าเขาเนี่ยกำลังจะโตแล้วค่ะทุกคน โอเค เราจะมาฟักไข่กันนะคะ ส่วน พ่อกับแม่เราก็ disable mating ก่อนละกันเนาะ เดี๋ยวเรารอน้องโตนะคะ นี่น้องจะโตแล้ว ถ้าโตแล้วก็ปิดไฟได้นะคะ อ้ายน้องโตแล้วนี่ไงตัวเล็กมากเลย นี่ปิดก่อนเราปิดไฟก่อน ทีนี้น้องจะขึ้นเป็น เนี่ยค่ะ เราต้อง imprint น้องก่อนนะคะ โอเค ตั้งชื่อนะคะว่าน้องอยู่แล้วกันค่ะ <laughs> โอเค ทีนี้ระหว่างการดูแลนะคะทุกคนคือเนี่ยค่ะ มันจะมี want care นะคะ want care ก็คือแบบว่าความต้องการของน้องเนาะ ก็แบบ น้องต้องการอะไรอย่างเช่น พาไปเดินเล่น หรือว่าอยากกินเนื้อ อยากกินเนื้อน่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็น cuddle ของน้องเนาะ ส่วนข้างล่างเห็นไหมคะ เอ้ย โอเค ข้างล่างจะเป็น ตรงขีดสีน้ำตาลนะคะ จะเป็นการโตของน้องค่ะ ซึ่งถ้าเกิดเต็มร้อยก็คือน้องโตเต็มวัยแล้วนั่นเองนะคะ โอเคนะคะ ตอนนี้น้องก็อยู่ที่ เดี๋ยวดูน้องก่อน น้องอยู่ที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะทุกคน โอ้ ดีใจมากเลย งั้น เดี๋ยวเราเนี่ยจะตัดภาพไปตอนที่น้องเนี่ย อ่า อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เอาละค่ะ น้องก็อยู่ที่ การโตน้องอยู่ที่ เก้าสิบ เก้าสิบเอ็ด แล้วค่ะ เก้าสิบสอง แล้วค่ะทุกคน อ่า น้องก็จะเริ่มโต เต็มวัยแล้วนะคะ ดูรอ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ น้องจะโตเต็มวัยนะคะ นี่จะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว อ่า นี่ค่ะคือ น้องโตเต็มวัยแล้วนะคะ ก็ เวลาจะกดดูนะคะว่าใครคือพ่อแม่น้องก็กดตรงตรงนี้ได้นะคะ ก็จะขึ้นว่า พ่อเนี่ยเวลเท่าไหร่ แม่เวลเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ได้ลูกออกมาเวลเท่าไหร่นะคะ ก็สำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะคะ ได้ทำคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ